สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับดร.ติกะครับ ก็วันนี้ <coughs> นะครับก็มาในธีมสลับกันบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะพูดเรื่องสุขภาพ นะครับ ในธีมของธุรกิจสุขภาพกันนะครับ งั้น เราคุยกันมา 2-3 คลิปแล้วเนาะในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ผมพูดถึงว่าเรากำลังจะคุย ในส่วนของ โรคนะครับที่เป็น NCDs นะครับ โรค NCDs ก็คือโรคที่ไม่ได้เกิดจาก เชื้อโรคนะครับเป็นการ เกิดโรคที่เกิดมาจาก ตัวเราเองนะครับที่เราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้จัก ลักษณะไดอะแกรมชีวิตของเราเองหรือว่าที่ผมเคยพูดว่า <coughs> เราไม่รู้ ในส่วนของ เจ้า พิมพ์เขียวชีวิตของเราเนี่ยว่าพิมพ์เขียวชีวิตของเราเป็นยังไงนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นไอ้พิมพ์เขียวชีวิตของมนุษย์เนี่ย มันอยู่ในรูปของ DNA นะครับในรูปของ DNA นะครับงั้นในเรื่องของ DNA เนี่ยก็จะมี4ตัวหลักนะครับ ATGC นะที่เราก็เคยคุยกันไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวคงจะลงในรายละเอียดลึกๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้อยากพูดเรื่องของ ตัว เจ้า โรค NCDs นะครับหรือว่า โรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคนะครับเนาะเพราะฉะนั้น เจ้า NCDs เนี่ย มันเป็นโรคที่เกิดจากการที่เราใช้ชีวิต จากความไม่รู้ ของตัวเรา นะครับ ทำให้เกิดเป็นโรคขึ้นทำให้เกิดโรคขึ้นนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในอดีตเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับเรา กินอาหารยังไงเราออกกำลังกายยังไง เราขาดการออกกำลังกายขาดการดูแลตัวเองนะครับเรามัวแต่บ้างานทำงานนะครับหรือว่าเพื่อนชวนไปตกเย็นไปกินเหล้านั่งกินเหล้าตั้งวงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันส่งผล กับอะไร ส่งผลกับตับ ส่งผลกับ การใช้ชีวิตต่างๆนะครับของเราเนาะเพราะงั้นบางคนเนี่ย ไม่ได้กินเหล้า แต่ดันชอบไปนั่งในผับ ซึ่งมีทั้งบุหรี่ทั้งอะไรต่ออะไรเต็มไปหมดนะครับซึ่งอันนั้นก็ทำให้ปอด มีปัญหาได้อีกเห็นไหมครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในปัจจุบันเนี่ยมันต่างจากอดีต นะครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ย อากาศก็ดี นะครับ ประชากรก็น้อย นะครับ ถ้าประชากรน้อยอากาศดี นะครับ น้ำดีนะครับนะประเทศไทยในน้ำมีปลาในนามีข้าว นะครับ <coughs> ปลูกต้นไม้เนี่ย ผมเคยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีในเรื่องของดิน นะครับนะดิน เพราะงั้นถ้าสมมุติว่า ผมบอกว่าเราเนี่ยเอาเม็ดพันธุ์พืชเนี่ยไปเสียบกับหัวเนี่ยขนาดเสียบกับหัวนะยังขึ้นได้เลย นะครับ นั่นคือความ พิเศษของประเทศไทย ซึ่งอยู่ในเขตอากาศก็ดี ดินก็ดี น้ำก็ดีนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติก็ดีนะครับ เราเลยเป็นที่หมายปองของคนไงครับในอดีตเนาะเพราะว่าพื้นที่บริเวณของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างดี นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันกับ ถ้าเรา ที่ในปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีมันออกมาเยอะ เทคโนโลยีมันออกมาเยอะมาก มันถูก ผลิตเทคโนโลยีมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นพอเทคโนโลยีมันออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เจ้าเทคโนโลยีเนี้ยมันใช้พลังงานที่เป็นพลังงานโยงไปถึงพลังงานเฉยเลยนะ โยงไปถึงพลังงานได้ยังไงไม่รู้นะครับ ก็คือมันใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสิ้นเปลือง ซึ่งต้องมีการเผาไหม้ ซึ่งต้องมีการปลดปล่อยมลพิษ พอมลพิษมันออกมาเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ นะ มลพิษออกไปในอากาศเยอะ เพราะฉะนั้นอากาศก็เริ่มไม่ดีนะ เริ่มมี PM 2.5 นะครับ มีฝุ่น มี คาร์บอนมอนอกไซด์มี ไนโตรเจนออกไซด์มี CO2 มีก๊าซที่เป็นมลพิษเยอะขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าอย่างในเมืองในกรุงเทพเนี่ยนะครับนะขับขึ้นสะพานพระราม 9มา พอลงสะพานมามองไปถึงในเมืองเนี่ยโอ้ถึงตกใจเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แสงกับสีเนี่ยมันคนละเรื่อง บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดขึ้นสะพานพระราม 9นะครับ แล้วก็ลงมาเนี่ย จะเห็นเลยว่า อากาศ สีของฟ้าเราเนี่ย มันออกสีขาวขุ่นๆมีเมฆเยอะ มีหมอกเยอะ นะครับ หมอกนั้นนะเราก็ไม่รู้เป็น photochemical smog หรือเป็นหมอกอะไร แต่สีของฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ฟ้าแบบฟ้าจัดเลย นะครับ อย่างในต่างประเทศเนี่ยนะครับ ในฝรั่งเศสในยุโรปเนี่ย ฟ้าเขาเป็นสีฟ้า sky always blue คือมัน blue จริงๆอ่ะ มันฟ้าจัดเลย นะครับ นะ แต่ของเราไม่ครับ ของเรามันออกฟ้าอ่อนๆ บางทีออกขาวเลยด้วยซ้ำนะครับ ซึ่ง เมฆก็เยอะนะครับ นะอย่างในฝรั่งเศสเนี่ย sky always blue คือมันไม่มีเมฆเลยนะครับนะ มันฟ้าไปหมดเลยนะ อาจจะเป็นฤดูด้วยนะครับนะช่วงที่ผมไปตอนนั้นอาจ จะ ไม่มี เมฆนะครับ ก็เป็นไปได้ โอเค แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไอ้เจ้าอากาศที่มันเป็นพิษเนี่ย มันส่งผลกับมนุษย์ เพราะมนุษย์เนี่ยเราอาศัยอากาศ ในการเผาผลาญพลังงานในตัว นะครับนะเพราะฉะนั้น พอเราหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เราดึงอากาศเข้า นะครับ แล้วเราก็เอาอากาศเข้าปอดไปฟอกเลือดไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่แล้วก็หายใจออกมา ถ้าในอากาศมันบริสุทธิ์ นะครับนะก็ระบบก็โอเคถูกไหมแต่ในปัจจุบันเนี้ย สภาพอากาศมีทั้งฝุ่นมีทั้งสารเคมีมีทั้ง อะไรต่ออะไรมลภาวะเยอะแยะไปหมด นะครับ อันนี้มันก็เลยส่งผลกับชีวิตมนุษย์เหมือนกัน นะครับ มันส่งผลกับชีวิตเราด้วย นะ <coughs> แล้วยังมีอะไรอีกมีองค์ประกอบอื่นที่เราดันไปทำลาย <laughs> ตัวเองอีก เช่นสูบบุหรี่อย่างเงี้ย นะครับ สูบบุหรี่ก็เป็นการทำลายตัวเองเหมือนกัน นะครับ สูบบุหรี่ก็เป็นการทำลายตัวเองทำลายปอดทำลายอะไรต่างๆนะครับ กินเหล้าเงี้ยนะครับนะจนเครียดกินเหล้านะครับ มีปัญหากินเหล้ากินเบียร์ฉลองกินเหล้ากินเบียร์นะครับพอกินเข้าไปก็ไปทำลายตับ เห็นไหมครับทำลายตับ นะ หรือการที่เราไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักตัวเองเอาเลย ไม่รู้เลย ฉันไม่รู้หรอกว่าชีวิตฉันเนี่ย กินอาหารเข้าไปจานนึงแล้วเนี่ย อาหารมันถูกเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างฉันก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าแต่ก่อนก็คือรู้แต่ว่าเอ้ยถ้าฉันกินเยอะฉันต้องไปออกกำลังกายเยอะๆเพื่อที่จะเผาผลาญไอ้เจ้าไขมันเผาผลาญอะไรที่เป็นส่วนเกินออกถูกไหมครับ ก็ต้องไปวิ่งอ่ะกินข้าวขาหมูจานไปวิ่งรอบสนาม20รอบอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าไปทำกิจกรรมที่มันออกกำลังกายเยอะๆนะครับ เพื่อนั่นแต่ปรากฏว่าพอไปออกกำลังกายถ้าไปออกกลางแจ้งดันเจอฝุ่นอีกนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นสภาพของปัจจุบันอากาศน้ำอาหาร ทุกอย่างมันไม่เอื้ออำนวย มันทำให้เกิด NCDs มันทำให้เกิดโรค ที่ไม่มีเชื้อนะครับ เป็นโรค ที่เกิดจาก ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้าง เยอะเยอะขึ้น โอกาสเป็นแบบเนี้ย NCDs เนี่ยเยอะกว่าปกติ ในอดีตอาจจะเรทอยู่ประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันมันเพิ่มขึ้นไปนะครับ มันเพิ่มขึ้นไป เพิ่มไปเนื่องจากอะไร เรื่องจาก environment ของเรามันเปลี่ยน นะครับ environment เรามันเปลี่ยน นะครับ ปลูกผักแต่ก่อนก็เป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ผักปลอดสารพิษ ปัจจุบันผักล่อซะฉีดสารเคมีฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงคาอยู่ในนั่น เอามาล้างล้างก็ล้างออกไม่หมด เอากินมันก็ไปนะครับนะสมัยก่อนไม่ สมัยก่อน สะอาดกว่านี้เห็นไหมครับปัจจุบันทำเป็นอาหารทำเป็นอุตสาหกรรมนะครับเลี้ยงไก่ก็เป็นอุตสาหกรรมไข่ เอาคือทุกอย่างเป็นอุตสาหกรรมไปหมด นะครับว่าเป็นอุตสาหกรรมมีการฉีดยาเร่งมีการฉีดสารเนื้อแดงมีการฉีดโอ้โหสารพัดสารเคมีอัดเข้าไป นะครับ แล้วอะไรใครกินเรากินไง กินเข้าไปเป็นไงตกค้างในตัวไง ตกค้างในตัวแล้วเป็นไงก็เป็นโรคสิครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เข้ามาส่งผลกระทบกับตัวเราส่งผลกระทบกับชีวิตเราส่งผลกระทบกับอายุของเราที่แทนที่ จะยาวมันดันสั้นลงนะครับมันดันสั้นลงอายุเฉลี่ยของคนปัจจุบันถึงได้อยู่ที่85 86เองเพราะอะไรแต่ก่อนเป็น100ลดลงมาเรื่อยเพราะอะไรเพราะสภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมสภาพของอุตสาหกรรมสภาพของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป นะครับ นี่แหละส่งผล นี่แหละที่ทำให้คนตายเร็วขึ้น และเนี่ยก็คือสิ่งที่ มนุษย์อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วตัวฉันเนี่ย ทำไงถึงจะมีอายุกลับมายาวนานได้เหมือนเดิม ทำอะไรอ่ะ ก็เริ่มมีการศึกษาเริ่มมีการพัฒนาเริ่มมีการศึกษาว่า เฮ้ย คนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยนะ คนคนนี้มีรูปแบบพันธุกรรมแบบนึงคนคนนี้มีรูปแบบพันธุกรรมอีกแบบนึงคนคนนี้มีรูปแบบพันธุกรรมอีกแบบนึงแต่ละคนรูปแบบพันธุกรรมต่างกันหมดเลย นะครับ หนึ่งคนโอ้โหมีสารพันธุกรรมแล้วมีอะไรที่แตกต่างแตกต่างแตกต่างต่าง pigment สีต่างทุกอย่างต่างต่างต่างฟังก์ชันของสาย DNA หนึ่งสายเนี่ยโอ้โหมันบอกเราเป็นล้านล้านอย่างมันไม่ได้บอกเราแค่อย่างสองอย่างนะครับ มันบอกรายละเอียดของเราเยอะมากในชีวิต นะครับ ซึ่งเมื่อเริ่มมีการศึกษาไปเนี่ย นะครับในระดับลึกๆเนี่ยมันใน ไอ้เจ้า genetic engineering เนี่ยนะครับนะหรือพันธุวิศวกรรม หรือว่าจะเป็น medical genetic นะครับเวชพันธุศาสตร์ หรือว่าจะเป็น ศาสตร์ที่เกี่ยวกับ biogenetic เทคโนโลยีนะครับนะ biogenetic ก็การศึกษาเรื่องของ พันธุศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ เจ้า สารที่เป็น สารพันธุกรรมเนี่ยนะครับนะสิ่งเหล่านี้นะครับนะ มันเป็นอะไรที่ คืออนาคต แล้วมันเป็นอะไรที่ สามารถที่จะทำให้เรา ระบุได้เลยนะครับว่า ชีวิตของคนคนนี้ ควรจะไปในแนวทางไหนควรจะใช้ชีวิตยังไง และจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตทำนายล่วงหน้ากันทั้งชีวิต และในอนาคตอันใกล้เนี่ยไม่แน่นะครับมันอาจจะเกิดการปรับปรุงสายพันธุกรรม นะครับ นะ ปรับปรุงสายพันธุกรรมเลยนะครับเปลี่ยนเลยนะครับคนนี้เป็นยังไงคนนั้นเป็นยังไงปรับแก้กันได้ในอนาคตอันใกล้แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับในอนาคตนะครับซึ่งเหมือนกับว่าที่ การพัฒนาในด้านของคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับหรือการพัฒนาในด้านการเรียนรู้ของมนุษย์เนี่ยไม่แน่นะในอนาคตคนอาจจะไม่ต้อง มานั่งเรียนกันเป็นสิบ สิบปีแล้วก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นการดาวน์โหลดข้อมูลใส่สมองตูมไปเลยก็ได้นะครับใครจะไปรู้นั่นคืออนาคต นะครับนั่นคืออนาคตนั่นคือเทคโนโลยีที่ มันพัฒนาไปเรื่อยในยุค DT หรือ Disruptive Technology เนี่ยนะครับใครจะไปรู้ครับในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการ โอนถ่ายข้อมูลแบบคอมพิวเตอร์เลยก็ได้นะครับ นะ หมายความว่าเราอาจจะ มีเป็น ข้อมูลในการป้อนเข้าสู่หัวเลยแล้วก็ไม่ต้องมานั่งทำปลั๊กทำอะไรนะครับคือใส่กันเข้าไปทางด้านของ ร่างกายเรามันมีไฟฟ้ามีแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับมันอาจจะเป็นการส่งผ่านเข้าไปเลยหรืออะไรไม่รู้นั่นคืออนาคตนั่นคือสิ่งที่ เรา ยังไม่สามารถระบุได้ตอนนี้ นะครับนะมันเป็นอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่พวกนี้มันก็จะอยู่ในศาสตร์ที่เป็นการแพทย์แผนอนาคต นะครับ นะ หรือว่า เหมือนกับ การแพทย์อนาคตที่เอ็กซเรย์เนี่ยนะครับสแกนทั้งตัวเลย นะครับมีระบบที่สแกนแบบสแกนทั้งตัวเลยปรื๊ด สแกนปุ๊บรู้หมดเลยนะครับเห็นทั้งตัวเลยอย่างในจีนเนี่ยนะครับมันจะมีเครื่องสแกนที่สแกนแล้วเห็นภาพตัด เห็นเป็นภาพตัดเลยนะครับเป็น section ของตัวเราเนี่ยไล่ลงไปเลย นะครับเป็นกระดูกเป็นสมองเป็นเนื้อเป็นเลือดเป็นอะไรต่างๆแล้วมันก็สแกนทั้งตัวแล้วมันก็ระบุเลยว่าเฮ้ยตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มีปัญหาอะไร เล่นกันแบบนี้แล้วนะครับ นะ และ ในอนาคต เทคโนโลยีเหล่านี้มันอาจจะถูกนำไปบรรจุ อยู่ใน มือถือในสมาร์ทโฟน เอาใครจะไปรู้อนาคตสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะมีแอปซึ่งเอ็กซเรย์ ตัวเราเลยเจ็บแขนเอามาทาบแขนปื๊ด นะครับแล้วก็มันก็เอ็กซเรย์ดูเลยอ๋อตรงนี้เป็นอย่างนี้อ๋อเกิดปัญหาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ แล้วข้อมูลนั้นก็ถูก <coughs> ส่งปุ๊บไปที่หมอเลย แล้วก็ในแอปนะครับจะเป็น telemedicine ในตัวเลยนะครับ telemedical นะครับก็คือส่งข้อมูลที่เราสแกนเอามือถือรูดปื๊ดสแกนป๊าดเสร็จปุ๊บส่งข้อมูลไปหาหมอหมออ่านค่าปื๊ดส่งกลับมาโทรหาเราหรือว่าติดต่อผ่านเราผ่านในแอปขึ้นมาเลยครับอ๋อคุณตอนนี้คุณมีอาการนี้นี่นี่นี่คุณจะต้องทำอย่างนี้ นะครับนะ พอเรารับรู้เสร็จปุ๊บนะครับกด รับรู้ปึ้งปรึกษาปึ้งหมอบอกโอเคเดี๋ยวหมอจ่ายยาให้ นะครับ ให้คุณจ่ายเงินพอเสร็จปุ๊บกดจ่ายเงินปึ้งเงินเราก็โอนปื๊ดเป็นไม่มีเงินจริงนะครับเงินเก๊ไม่ใช่เงินเก๊เงินจริงแต่เป็นเงินที่เป็นดิจิตอล นะครับคือตัวเลขของเงินวิ่งปรูดไปจ่ายเรียบร้อยเสร็จอะไรครับโลจิสติกตามมาเห็นไหมทั้งหมดมันคืออนาคตหมดเลยนะครับ อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอ้ยรู้สึกเจ็บแขนเว้ยเอาโทรศัพท์สแกนปุ๊บสแกนเสร็จส่งเข้าไปข้อมูลหมอดูปุ๊บบอกอ๋ออันนี้เกิดจากอันนี้ปัง คุณต้องกินยานี้คุณต้องน่จ่ายยาเสร็จปุ๊บ นะกด enter ปึ้งปั๊บโอนเข้าแอปไปจ่ายเงินเรียบร้อยบิลส่งฟุตกลับมาที่เราอยู่ในโทรศัพท์หมดเลยจากนั้น สักพักหนึ่งประมาณวันนั้นแหละ นะครับมาแล้ว โลจิสติกส่งของถึงที่เลย เห็นไหมครับ มันมีหมดแล้วทุกอย่างนี่มีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ส่งของถึงหน้าห้องเลยครับไม่ต้องไปไหนเลยเคาะก๊อกก๊อกเลยมาเลยปั๊บ นี่ครับยาของคุณนี่ถ้าเกิดว่าสงสัยเฮ้ยจะกินยายังไงเข้าแอปเดิมกดปุ้งปรึกษาหมอหมอข้ามาแล้วนะคะอันนี้คือยามีอย่างนี้อย่างนี้ใช้ยังไงสงสัยปรึกษาตอนนั้นเลย จบไหมจบ นี่คืออนาคต แล้วเนี่ยมันมาแน่การแพทย์แบบเนี้ย นะครับ ดังนั้น ในอนาคตจะมีการตรวจล่วงหน้า ตรวจล่วงหน้าทั้งชีวิต คือการตรวจ DNA ใน Medical Genetic ที่ผมพูดไปแล้วนี่แหละเมื่อเราตรวจล่วงหน้านั่นคือทำให้เราสามารถเอาแผนที่ชีวิตของเราหรือว่าเอาพิมพ์เขียวชีวิตของเราเนี่ยกางพรึบดูเลย นะครับโอ้ย คนเนี่ยโอกาสที่จะ เปลี่ยนอาหารหนึ่งจานเนี่ยไปเป็นคอเลสเตอรอลในปริมาณเท่าไหร่เปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลในปริมาณเท่าไหร่เยอะหรือน้อยปกติยังไงหรือเปลี่ยนไปเป็น ตัวไตรกลีเซอไรด์ในปริมาณยังไงเปลี่ยนร่างกายของคุณรับ วิตามินยังไงนะครับคุณต้องการอะไรคุณขาดอะไรคุณต้องการเพิ่มอะไรได้หมดเลยมันบอกคุณได้ทั้งหมดทุกอย่าง และนี่คือการเปิด แผนที่ชีวิตเปิดพิมพ์เขียวชีวิต เมื่อมันเปิดออกมาแล้ว คุณจะมีโอกาสเป็นโรค NCDs ไหม เพราะคุณจะรู้ว่าเฮ้ยฉันต้องระวังตัวเว้ยปอดฉันมีโอกาสที่จะ มีปัญหาง่ายได้มากกว่าคนอื่นเว้ยดังนั้นฉันต้องระวังฉันต้องไม่สูบบุหรี่ฉันต้องเห็นไหม ฉันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง เต้านม เพราะงั้น ต้องดูแลยังไง ก็ telemedical อีกแล้วเห็นไหมปรึกษากับหมอได้ตลอดเวลา เพราะอะไรโอกาสเกิดหมายถึงมันเกิดยังครับยังไม่เกิด มันยังไม่เกิด ดังนั้นเราก็ป้องกันวางแผนดูแลตัวเอง นะ ตรวจตั้งแต่เด็กบอกเฮ้ยมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมเป็นไงครับก็ดูแลตั้งแต่ status แรกเลยแล้วก็ค่อยๆบอกว่าต้องทำตัวแบบนี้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 วางแผนชีวิตกันไปเลยจนกระทั่งถึงอายุเท่าไหร่ควรจะต้องไปตรวจตัวมะเร็งเต้านมถี่ขึ้นยังไงเห็นไหม และให้มันเจอตอนขั้นไหนครับขั้นที่1ไม่ใช่ไปเจอที่โอคุณเป็นมะเร็งขั้นที่4เตรียมตัวตัดนมทิ้งอย่างเดียวเห็นป่ะ นี่คือการดูแลตั้งแต่ยังไม่เกิดไม่ใช่รอให้เกิดแล้วค่อยดูแล เหมือนกับอดีตนี่คืออนาคต นี่คืออนาคตนี่คือสิ่งที่กำลังมาแล้ว และเกิดขึ้นในหลายประเทศแล้วและในเมืองไทยก็กำลังจะมาเร็วๆนี้ ปีนี้ปีหน้านี่แหละนะครับปีนี้ปีหน้าเนี่ย ได้เจอแน่ นะครับ แม้ telemedical เข้ามาแล้ว แล้วเดี๋ยวมันยังมีอะไรอีก Target Medicine นะครับ Target Medicine ก็คือยาที่ตรงกับตัวคน Target ตรงเป้าเลย นะครับ Target Medicine Target Nutraceutical แม้แต่ ที่เป็นเรื่องของ เครื่องสำอาง นะครับก็เป็นเครื่องสำอางประเภท Target อีกนะครับ นะ Target Cosmetic เครื่องสำอางเฉพาะเป้าเป็นคนๆไปเลย แล้วถามว่าคุณจะมีโอกาสแพ้ไหมถ้าเกิดคุณเจอเครื่องสำอางที่เป็น Target Cosmetic เนี่ย ไม่มีทางแพ้เพราะอะไรเพราะไอ้เครื่องสำอางบ้านี่มันทำตรงกับตัวคุณ มันทำตรงกับ DNA คุณมันทำตรงกับสิ่งที่คุณขาดเห็นเปล่า นี่คือ สิ่งที่ผมบอกว่ามันคืออนาคต และ อนาคตจะทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น มีชีวิตที่ยาวนานขึ้น จากอายุเฉลี่ย 85 อาจจะกลับขึ้นไปถึง 95 หรืออาจจะไปถึง 100 หรืออาจจะขึ้นไป 120 ปีเลยก็ได้ ถ้าคุณดูแลแบบที่เป็น target หรือว่าดูแลตาม สิ่งที่ ร่างกายคุณเป็น ดูแลตัวคุณตามพิมพ์เขียวชีวิตของตัวคุณ ซึ่งได้ทำเอาไว้ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้น เด็กรุ่นใหม่ก็จะมีโอกาสที่จะ มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ ดังนั้น ในอเมริกาเองนะครับ อีกไม่นานนี้ จะมีกฎหมายที่ระบุให้เด็กทุกคนต้องได้รับการตรวจ DNA เด็กทุกคนที่เกิดจะต้องได้รับการตรวจ DNA เพื่อที่จะได้ target ก็คือระบุเป้าหมายเลยว่า จะดูแลคนคนนี้อย่างไร เพราะฉะนั้นโอกาสของการที่จะ เกิดโรคแล้วค่อยไปรักษาเนี่ยมันจะน้อยลง มันจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคที่จะเกิดกับคนคนนี้ รวมไปถึงโรค NCDs ด้วย เพราะว่าพอเขารู้ตัวรู้ตนรู้จักแผนที่ตัวเองแล้วเนี่ยรู้จักชีวิตของตัวเองรู้จักพิมพ์เขียวของตัวเองแล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถที่จะ วางแผนการใช้ชีวิตเพื่อไม่ให้เกิดโรค NCDs ได้ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดประกอบกับ Target Medicine Target Nutraceutical นะครับ Target Cosmetic สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขา มีอายุที่ยืนยาวขึ้นแน่นอน นี่คืออนาคต แล้วเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ครับ โอเคครับ วันนี้ คุยกันแค่นี้ เจอกันใหม่คราวหน้า นะครับ ขอบคุณครับ